องคงพระเจ้าในเช้าว,วันใหม่พระธรรมฮิบรูบทที่12การตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีพยานมากมายอยู่รอบข้างอย่างนี้แล้วก็ขอให้เราละทิ้งทุกอย่างที่ทวงอยู่และบาปที่เกาะแน่นขอให้เรายัางคงวิ่งแข่งด้วยความทรหดอดทน ในการแข่งขันที่อยู่ข้างหน้าเราโดยจับตามองที่พระเยซูผู้เบิกทางความเชื่อและผู้ทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์พระองค์ทรงสู้ทนต่อการเขน้นเพื่อความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญและพระองค์ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า ท่านทั้งหลายจงคิดถึงพระองค์ผู้ทรงยอมทนต่อการคัดค้านของคนบาปเพื่อท่านจะไม่อ่อนล้าและไม่ท้อใจในการต่อสู้กับบาปนั้นท่านยังไม่ได้สู้จนถึงกับต้องหลังเลือดเลยและท่านได้ลืมคำเตือนที่พระองค์ทรงเตือนพวกท่านในฐานะที่เป็นบุตรว่าบุตรชายของเราเอ๋ย อย่าละเลยต่อการตีสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าและอย่าท้อใจเมื่อพระองค์ทรงตักเตือนเพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตีสอนผู้ที่พระองค์ทรงรับและเมื่อพระองค์ทรงรับใครเป็นบุตรพระองค์ก็ทรงเคี้ยนตีคนนั้นท่านทั้งหลายจงสู้ทนเอาเถอดเพราะเป็นการตีสอนพระเจ้าทรงปฏิบัติต่อท่านเหมือนท่านเป็นบุตรของพระองค์ เพราะว่ามีบุตรคนไหนบ้างที่บิดาไม่ตีสอนแต่ถ้าท่านทั้งหลายไม่ได้ถูกตีสอนเช่นเดียวกับคนอื่นๆท่านก็ไม่ใช่บุตรแต่เป็นลูกนอกกฎหมายยิ่งไปกว่านั้นเราทั้งหลายมีบิดาเป็นมนุษย์ที่ตีสอนเราและเราก็นับถือบิดานั้นเราจึงยิ่งควรอยู่ใต้บังคับของพระบิดาแห่งจิตวิญญาณ และดำรงชีวิตอยู่ไม่ใช่หรือเพราะบิดาที่เป็นมนุษย์ตีสอนเราเพียงชั่วเวลาเล็กน้อยตามความเห็นดีเห็นชอบของพวกเขาแต่พระองค์ทรงตีสอนเพื่อประโยชน์ของเราเพื่อเราจะมีส่วนในความบริสุทธิ์ของพระองค์การตีสอนทุกอย่างดูไม่น่ายินดีเลยในเวลานั้นแต่น่าเศร้าใจ แต่ภายหลังก็ก่อให้เกิดผลคือสันติสุขและความชอบธรรมแก่บรรดาคนที่ถูกฝึกฝนโดยการตีสอนนั้นเหตุฉะนั้นจงเสริมกำลังมือที่อ่อนแรงและเขาที่อ่อนล้าและจงทำหนทางให้ตรงเพื่อเท้าของพวกท่านเพื่อว่าขาที่ขยเยกนั้นจะได้ไม่เค็ดแต่จะหายเป็นปกติ ทำเตือนไม่ให้ปฏิเสธพระคุณพระเจ้าจงมุ่งมั่นที่จะได้อยู่อย่างสงบสุขกับทุกคนและที่จะได้ความบริสุทธิ์เพราะถ้าปราศจากความบริสุทธิ์แล้วก็จะไม่มีใครได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเลยจงระวังให้ดีอย่าให้ใครขาดจากพระคุณของพระเจ้าและอย่าให้มีรากข่มคืนงอกขึ้นมา ก่อความยุ่งยากให้และทำให้หลายคนเป็นมนทินอยากให้ใครเป็นคนที่ประพฤติผิดทางเพศหรือเป็นคนไม่นับถือพระเจ้าเหมือนอย่างเอซาวผู้ขายสิทธิของบุตรหัวปีเพราะเห็นแก่อาหารมื้อเดียวเพราะพวกท่านก็รู้อยู่แล้วว่าต่อมาภายหลังเมื่อเอซาวอยากได้รับพรน,นั้นเป็นมรดก เขาก็ถูกปฏิเสธและไม่พบหนทางแก้ไขแม้ว่าเขาได้สแสวงหาพรนั้นจนน้ำตาไหลพวกท่านไม่ได้มาถึงภูเขาที่จะถูกต้องด้วยมือได้หรือมาถึงไฟที่ไหม้หรือมาถึงความมืดหรือมาถึงที่มืดมิดหรือมาถึงลมพายุหรือมาถึงเสียงตแตร หรือมาถึงพระสุรเสียงตรัสที่คนเหล่านั้นเมื่อได้ยินแล้วก็อ้อนบอนขอไม่ให้ตรัสกับพวกเขาอีกเพราะพวกเขาทนข้อความที่ทรงบัญญัติไว้นั้นไม่ได้คือที่ว่าแม้แต่สัตว์ที่แตะต้องภูเขานั้นก็จะถูกคว้างด้วยก้อนหินจนตายสิ่งที่เห็นนั้นน่ากลัวจริงๆจนโมเสสเองก็กล่าวว่า ข้าพเจ้ากลัวจนตัวสั่นแต่ไม่ใช่อย่างนั้นท่านทั้งหลายมาถึงภูเขาซิโยนและมาถึงนครของพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่คือนครเยรูซาเล็มแห่งสวรรค์และมาถึงที่ชุมนุมรื่นเริงของทูตสวรรค์มากมายเหลือที่จะนับได้และมาถึงเครืจจักรของบรรดาบุตรหัวปีผู้มีชื่อจารึกไว้ในสวรรค์แล้ว และมาถึงพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาทุกคนและมาถึงจิตวิญญาณของคนชอบธรรมซึ่งถึงความสมบูรณ์แล้วและมาถึงพระเยซูคนกลางแห่งพันทัสสัญญาใหม่และมาถึงพระโลหิตประพรมที่กล่าวถึงสิ่งที่ดีกว่าเสียงโลหิตของอาเบลจงระวังให้ดีอย่าปฏิเสธพระองค์ผู้ตรัสอยู่นั้น เพราะถ้าเขาเหล่านั้นไม่พ้นโทษเพราะปฏิเสธพระองค์ผู้ทรงเตือนพวกเขาบนโลกพวกเราผู้มมืนหน้าจากพระองค์ผู้ทรงเตือนจากสวรรค์ก็จะไม่พ้นโทษมากกว่านั้นอีกพระสุลเสียงของพระองค์ในเวลานั้นทำให้แผ่นดินสั่นสะเทือนแต่บัดนี้พระองค์ตรัสสัญญาว่าอีกครั้งหนึ่ง เราจะทำให้แผ่นดินไหวอีกทั้งฟ้าสวรรค์ด้วยและพระดำรัสที่ตรัสว่าอีกครั้งหนึ่งนั้นแสดงว่าสิ่งที่สั่นสะเทือนอันได้แก่สิ่งที่สร้างแล้วนั้นจะถูกเอาออกไปเพื่อให้สิ่งที่ไม่สันสะเทือนดำรงอยู่เหตุฉะนั้นเมื่อเราได้รับอาณาจักรที่ไม่สันสะเทือนแล้ว ก็ให้เรามีใจขอบพระคุณโดยเหตุนี้เราจึงนมัสก,การอย่างที่ชอบพระทยของพระเจ้าด้วยความคารพและด้วยความยำเกรงเพราะว่าพระเจ้าของเรานั้นทรงเป็นเพลิงที่เพาผลาน